เกิดมาไม่เคยได้ยินนะนักรบ JPG ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าในโลกโซเชียลของเขมรนะครับได้มีบัญชี Facebook ของคนเขมรรายนึงนะครับเขาเนี่ยได้มีการโพสต์รูปนี้นะครับในรูปนี้เลยเป็นเครื่องบินเห็นไหมครับถูกซ้อนกันหลาย layer เลยโดยภาพบนภาพแรกนะครับก็เป็นภาพที่แบบเหมือน feel เครื่องบินจะตกอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็แบบมีรูปของธงชาติไทยแปะอยู่ตรงนั้นพร้อมกับมีอีโมจิครับนิ้วกดลงข้างล่าง dislike อะครับไม่ชอบแล้วก็มีการเห็นไหมครับรูปต่อมาคือเป็นรูปที่มีข้อความเขียนเขาว่า KS-1C ตามด้วยธงชาติของกัมพูชาและบอกว่าเนี่ยเป็นรถจรวดครับสามารถที่จะทำการแฟลเครื่องบินบนฟ้าได้แบบรัศมีประมาณ120กิโลเมตรภาพถัดมาต่อมาข้างล่างนะก็เป็นภาพเหมือนกับรถคันนี้กำลังยิงจรวดเลยนะครับส่วนภาพด้านขวาด้านบนนะครับก็จะเป็นเหมือนกับรถจรวดที่มีหลายบ้องๆนะฮะกำลังเล็งหรืออะไรสักอย่างอยู่พร้อมกับแน่นอนครับธงชาติกัมพูชาแล้วก็มีเป็นรูปกลมๆครับเป็นจรวดที่กำลังบินอยู่ในท้องฟ้านั่นแหละยังไม่พอนะครับเขาเองก็มีการโพสต์แคปชั่นเป็นภาษาเขมรซึ่งแปลเป็นไทยด้วยนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยพร้อมสำหรับทุกสิ่งแล้วเพราะครั้งนี้เราไม่สามารถทนได้อีกต่อไปเพราะครั้งที่1เท่ากับครั้งที่2และก็มีอีโมจิยกมือพนมมือไหว้นะฮะบัญชี Facebook ของชาวเขมรรายนี้นะครับได้มีการโพสต์และเปิดเป็นสาธารณะครับต้องบอกว่าโพสต์ดังกล่าวของชาวเขมรรายนี้กลายเป็นไวรัลโด่งดังอย่างมากไปทั่วโซเชียลเลยนะครับจนล่าสุดเองเนี่ยชาวต่างชาติจากหลายประเทศนะครับเขาก็มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเอาไว้เพียบเลยซึ่งบางคนนะครับก็ไปกดหัวเราะไปด้วยเดี๋ยวเรานะครับเราไปดูกันว่าชาวโซเชียลเนี่ยไปคอมเมนต์อะไรกันเอาไว้ใต้โพสต์ของชาวเขมรรายนี้ไว้บ้างนะครับคนแรกก็บอกนะครับว่า นี่มันนักรบจุด JPG นี่หว่าซึ่งก็มีหลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วนักรบจุด JPG เนี่ยคืออะไรปกติแล้วนะครับ JPG เนี่ยมันคือนามสกุลของไฟล์ภาพครับซึ่งก็นิยมใช้กันอย่างมากคือใช้กันทั่วโลกเลยฮะชาวเน็ตก็เลยบอกว่าอ๋อ มันเข้าใจได้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันหมายถึงคนที่ชอบก๊อปปี้ภาพมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มาโพสต์ใช่ไหมแล้วก็แปะธงชาติเข้าไปแล้วบอกว่าเนี่ยของฉันบางคนก็บอกนะครับว่าเอ๊ะรูปภาพนี่มันแปลกๆนะโดยเฉพาะบางภาพบางรูปเนี่ยที่เป็นธงชาติกัมพูชาทำไมคนในภาพเป็นฝรั่งล่ะเอ๊ะเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ากัมพูชาเนี่ยประชากรส่วนใหญ่เป็นฝรั่ง เอาสิคนต่อมาบอกนะครับว่าเฮ้ยคนที่เขาเชื่อรูปอะไรแบบนี้ที่มีหลาย layer เนี่ยเขาจะรู้ไหมนะว่าแต่ละภาพที่เขาเอามาประกอบกันเนี่ยที่มาที่ไปคนละที่คนละแหล่งกันเลยแต่เอามายำๆรวมกันไปที่เดียวกันพร้อมกับแปะธงชาติจะมีคนเชื่อไหมเนี่ยบางคนก็บอกนะครับว่าไม่ว่าฉันจะตะแคงดูแบบไหนก็แล้วแต่นะดูซ้ายดูขวาบนหรือล่างเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็คือ AI ไม่ใช่หรอเนี่ยชาวเน็ตบางคนก็แซวแรงนะครับบอกว่าเอ๊ะถึงเวลาตื่นแล้วมั้งเนี่ยนอกจากนี้นะครับก็ยังมีชาวเขมรบางส่วนนะครับได้ไปคอมเมนต์เป็นอีโมจิ love บ้างเยี่ยมมั่งชมกันต่างๆนานาเลยก็ว่าได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามีชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแหละที่อาจจะไปคอมเมนต์คิดเห็นแตกต่างกันพอสมควรเลยแหละนะฮะท่านผู้ชมนะครับคิดว่าจากภาพดังกล่าวเหล่านี้คิดว่าเป็นเรื่องจริงไหมครับหรือว่าเป็นภาพ AI โดยเฉพาะรถยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับคิดว่าเป็นของจริงไหมครับหรือว่าเขาไป Copy แล้วก็ Paste ไปจากที่ไหนหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ